วันนี้จะรีวิวไมค์สองแบบตอนนี้ใช้ไมค์จากกล้องอยู่
ใช่
ตอนนี้ใช้ไมค์จากกล้อง แล้วก็แม่
เดี๋ยว
แม่ไงแม่เป่าผมไปด้วยเออมันมีเสียงแบบเสียงดังเลยแหละอย่าเพิ่งเปิดนะลูกเดี๋ยวก่อนอ่ะ มีไมค์มินิ แล้วก็ ไมค์สอง โอเคเดี๋ยวเริ่มมาไหนก่อนดีซัมเมอร์
ก็จะเริ่ม ของเมอร์
โอเคเริ่มสีดำก่อนนะ โอเคเริ่มเปิดไมค์ซัมเมอร์เปิดไมค์แล้วก็พูดครับ
ได้ โอ้
เดี๋ยวเชื่อมต่อแล้ว
มีใครอยู่ไหม
โอเค
มีใครจะฉี่มาแตกไหม
<laughs> โอเคอันนี้เนี่ยมันเชื่อมต่อละแล้วก็ใช้ไมค์สองอยู่ ยังไม่ได้เปิดโหมดตัดเสียงรบกวนเดี๋ยวจะลองเปิดนะถ้ากด เนี่ยทุกคนถ้ากด ตรงปุ่มเปิดอะแล้วมันจะเป็นสีเหลืองแสดงว่ามันเปิดละปึ๊บโอเคนี่ตอน
มันเป็นนะทุกคน
มันเป็นเหมือนแบบสีเขียวๆเหลืองๆอะ ตอนนี้ใช้
สีเขียวอมเหลืองอ่ะ
สีเหลืองเหลืองโอเคตอนนี้มันเป็นโหมดตัดเสียงละ
ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงแบบไหน
ไม่รู้นะว่าได้ยินเสียง ไม่ได้
<laughs> โอเคเดี๋ยวเปิดโหมดไม่ตัดเสียงเหมือนเดิม มันก็จะเป็นสีฟ้า โอเค ต่อไปเดี๋ยวปิดไมค์นี้นะปิดไมค์สอง โอเคปิดละโอเคทุกคน ตอนนี้เหลืออีกอันนึงก็คือไมค์มินิดูว่ามันจะตัดเสียงรบกวนได้ดีหรือเปล่า
เอามาไม่ต้อง เฮ้ยเอามาตรงซัมเมอร์
ลองเปิดเลยลูก
ทุกคน จะเปิดเลยนะ 3 2 1 go ชู
อันนี้เปิดแล้วนี่มันเชื่อมต่อแล้วมันก็จะขึ้นสีฟ้าๆแบบนี้ โอเคไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงอะไรนะเสียงไดร์เป่าผมหรือเปล่าโอเคใกล้มากเลยเสียงดังด้วย
ปิดได้ยังอ่ะ
แป๊บนึงแม่ <laughs> ต่อไปเดี๋ยว
เป่าจนเหนื่อยแล้ว
จะเปิดโหมดตัดเสียงมันนี่มันจะขึ้นสีฟ้าฝั่งหนึ่งแล้วก็สีเขียวๆเหลืองๆฝั่งหนึ่งเริ่มกด โอเคนี่นะ พอมัน
ว่ามันมีกี่อันอ่ะ
พอเปิดโหมด
ว่ามันมีกี่อัน
ตัดเสียงไม่ เฮ้ยมันมีสองอันต้องปิดเมื่อปิดก่อนดิลูก ปิดก่อนเมื่อปิดก่อน โอเคอันนี้ไมค์ตัวเดียวนะเปิดโหมดตัดเสียงไมค์มินิเปิดโหมดตัดเสียงทุกคนดู โอเคได้ยินไหมทุกคนได้ยินเสียงไดร์เป่าผมไหม ต่อไปก็จะปิดโหมดตัดเสียงนะ กดทีนึงกดปุ่มเปิดทีนึงปึ๊บ โอเค ไม่รู้ว่า <coughs> มันต่างกันไหมทุกคนว่ามันต่างกันไหม
น่าจะไม่ต่างน่าต่าง
โอเค ลองดู แล้วก็ปิดไมค์ ปิดหมดเลยนะตอนนี้ไม่มีไมค์ละ
เฮ้ยเละไปหมดเลยอ่ะ
โอเค หมดเลยไม่มีไมค์แล้วตอนนี้ใช้ไมค์ของกล้องโอเคครับ
มันอันนี้คืออะไรอ่ะ
ลองดูให้ทุกคนลองตัดสินใจดูใช่ไหม โอเค
เราเอาลืมกดไลค์กดแชร์แบบบ๊ายบาย